สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม ร้านสุวรรณค้าไม้นะครับซึ่งเป็นร้านที่ ค้าไม้เก่านะครับ ที่อยู่ที่ตำบล หนองปลิงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ร้านสุวรรณค้าไม้นะครับเป็นร้านที่ ขายไม้เก่านะครับแล้วก็สร้างบ้านไม้เก่าแบบน็อคดาวน์นะครับ ร้านสุวรรณค้าไม้นะครับเขาก็จะมี ช่าง ที่อยู่ประจำเลยนะครับ ที่จะสร้างบ้าน ไม้เก่าแบบน็อคดาวน์นะครับให้กับ ท่านผู้ชมที่สนใจที่อยากจะได้ บ้านไม้เก่านะครับ ที่เป็นบ้านไม้ที่รับสั่งทำตามออเดอร์ของลูกค้าเลยนะครับ ถ้าลูกค้าอยากจะได้บ้านไม้เก่าแบบน็อคดาวน์นะครับอยากจะได้กี่ห้องนอน กี่ห้องน้ำนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะ เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่ เราก็จะออกแบบ ตามความต้องการของลูกค้านะครับ นี่ครับไม้เก่าของร้านสุวรรณค้าไม้นะครับอยู่ด้าน ตรงข้ามกับร้านนะครับเขาก็จะมี โรงใสไม้นะครับที่จะ รีดไม้หรือว่าแต่งไม้นะครับเพื่อที่จะให้ได้ขนาด จะได้เตรียมไม้นะครับแต่ละหลังแต่ละหลังเลยนะครับ เรามีช่างที่ชำนาญงานนะครับที่มีประสบการณ์มายาวนานนะครับมาจากจังหวัดแพร่เลยนะครับที่ สร้างบ้านด้วยไม้สักเลยนะครับ เราจะมี ช่างนะครับ รับผิดชอบแต่ละหลังแต่ละหลังเลยนะครับสำหรับ ลูกค้าที่ต้องการนะครับจะได้มีความสบายใจในการ สร้างบ้านไม้น็อคดาวน์ของร้านสุวรรณค้าไม้หนองปิงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อันนี้ครับเป็นบรรยากาศของ บ้านไม้น็อคดาวน์ของร้านสุวรรณค้าไม้นะครับ ที่เรามีช่างที่ชำนาญ งานเลยนะครับมีประสบการณ์มาหลายสิบกว่าปีเลยนะครับที่สร้างบ้านไม้ น็อคดาวน์นะครับ ครับบ้านไม้น็อคดาวน์นั้นนะครับตอนนี้ก็จะมีออเดอร์ของลูกค้านะครับที่มาสั่งให้ทางร้านสุวรรณค้าไม้นะครับ สร้างบ้านไม้เก่าแบบน็อคดาวน์นี้ให้นะครับเราก็จะมี ช่างนะครับประจำหลังเลยนะครับที่รับผิดชอบในการ สร้างบ้านไม้นะครับ ตามออเดอร์ของลูกค้านะครับ บ้านไม้น็อคดาวน์ ของร้านสุวรรณค้าไม้นะครับมีหลายแบบเลยนะครับที่ให้ท่านผู้ชมนั้นได้เลือก ชมนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมต้องการอยากจะเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นระเบียงกว้างยาวหรือว่า เพิ่มห้องนอนห้องน้ำ สามารถที่จะดูแบบแล้วก็เพิ่มเติมหรือว่าขยาย หรือท่านผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะได้บ้าน ลักษณะบ้านไม้น็อคดาวน์ที่ท่านผู้ชมออกแบบมา ให้ร้านสุวรรณค้าไม้ สร้างเป็นบ้านไม้น็อคดาวน์ให้ก็ได้เลยนะครับ เราก็ สามารถที่จะทำตามออเดอร์ของลูกค้า ได้นะครับนี่ครับโรง ไม้ที่อยู่ด้านหลังนั้นนะครับจะเห็นว่าร้านสุวรรณค้าไม้นั้นจะมีด้านหน้านั้นนะครับเป็นบ้านที่สร้าง แล้วก็จะมี โรงที่ใช้สำหรับในการ ใช้ในการรีดไม้หรือว่าเตรียมไม้ ที่จะมาสร้าง บ้านไม้น็อคดาวน์นี้นะครับ ครับสุวรรณค้าไม้เรารับสร้างบ้านไม้นะครับไม่ว่าจะเป็น ขนาดความกว้างยาวขนาดไหนเราก็สามารถที่จะสร้างได้ตามออเดอร์ของลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นการขนส่งถึง รถ ขนส่งถึงสี่คันหรือแปดคันหรือเก้าคันสิบคันนะครับร้านสุวรรณค้าไม้ก็พร้อมที่จะรับทำบ้าน ไม้น็อคดาวน์ พร้อมกับการขนส่งให้กับท่าน ลูกค้านะครับ ครับบ้านไม้น็อคดาวน์ของสุวรรณค้าไม้นั้นนะครับเรามีราคาตั้งแต่ สองแสนขึ้นไปนะครับจนถึง เกือบเกือบสองล้านเลยนะครับ ครูก็อยู่ที่ตามขนาดของห้องแล้วก็ ความยาวนะครับอยู่ที่พื้นที่ด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ที่แบบ ของลูกค้าที่ลูกค้าเลือกนะครับสามารถที่จะ เข้ามาชมบ้าน ไม้ของสุวรรณค้าไม้ได้เลยนะครับ ได้ทุกวันนะครับที่ตำบลหนองปิงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ และท่านผู้ชม มาทางเส้น หนองปิงนะครับที่จะออกไปทางอำเภอท่าตะโกนะครับ ครับท่านผู้ชมสนใจนะครับที่อยากจะดู บ้านหรือว่าอยากจะดูขนาด มิติของห้องนะครับหรือว่าจะเป็นราคา ว่าบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปดูใน เพจของ Facebook นะครับที่เป็นร้านสุวรรณค้าไม้ เราก็จะมี รูปภาพของบ้านนะครับแล้วก็มีขนาด ของแต่ละห้องหรือว่าระเบียงให้ท่านผู้ชมได้ รับชมอยู่นะครับ มีหลายหลังที่นำไปส่งลูกค้า ก็มีหลายๆแบบ หลายๆราคาเลยนะครับผู้ชมสนใจก็อย่าลืมเข้าไปชมที่ เฟซบุ๊กนะครับพิมพ์คำว่าสุวรรณค้าไม้ท่านผู้ชมก็จะ เห็นเพจของร้านสุวรรณค้าไม้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปชม หรือสอบถามรายละเอียดหรือราคาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง หก สอง หก ห้า ติดต่อคุณน้ำผึ้งนะครับ สามารถที่จะสอบถามหรือว่า ต้องการที่อยากจะได้บ้านแบบไหนนะครับ หรือว่าจะเข้ามาชมที่ ร้านสุวรรณค้าไม้ก็ได้เลยนะครับที่ ตำบลหนองปิงอำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ไม้เก่า ที่เรานำมา รีดใหม่นะครับเสร็จแล้วก็จะมีความแข็งแรงทนทาน ไม่บิดไม่งอไม่โค้งนะครับ ที่เราจะเอามาทำ สร้างบ้านไม้น็อคดาวน์ให้กับ ท่าน ลูกค้าหรือว่าผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะได้บ้านนะครับ ผมเคยทำคลิป บ้านไม้เก่าน็อคดาวน์ของร้านสุวรรณค้าไม้ ไว้หลายๆคลิปแล้วนะครับตั้งแต่บ้านไม้น็อคดาวน์หลังที่หนึ่งนะครับ จนถึงหลังที่สิบสาม ท่านผู้ชมสามารถที่จะ เข้าไปชมได้นะครับที่ YouTube นะครับพิมพ์คำว่า ร้านสุวรรณค้าไม้หรือว่าบ้านไม้เก่าแบบน็อคดาวน์ของร้านสุวรรณค้าไม้นะครับ ครับบ้านไม้เก่าแบบน็อคดาวน์สุวรรณค้าไม้มีแต่หลังแบบสวยๆงามๆเลยนะครับ ร้านสุวรรณค้าไม้นะครับหน่อหนองปิงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์รับออกแบบสั่งทำ บ้านน็อคดาวน์นะครับไม่ว่าจะเป็นซุ้มร้านอาหาร ร้านกาแฟ และรับซื้อ บ้านไม้เก่านะครับ สามารถที่จะติดต่อคุณน้ำผึ้งนะครับเบอร์ เบอร์ที่จะติดต่อนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง หก สอง หก ห้า สามารถที่จะติดต่อได้ ทุกวันเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับบ้านไม้ เก่าแบบน็อคดาวน์ของร้านสุวรรณค้าไม้นี้นะครับ รับสั่งทำตามออเดอร์แล้วก็ ส่งฟรีนะครับระยะทาง สามร้อยกิโลเมตรนะครับ จากจังหวัดนครสวรรค์ ครับสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ หรือจะเข้ามาดู ที่บ้านของจริงเลยก็ได้เลยนะครับที่ตำบลหนองปิงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกดซับสไครบ์ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ